นี้ก็มาที่เมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านใต้ของแม่น้ำเทมส์นะคะ วันนี้ก็มาดูน้องหงส์ว่ายน้ำนะคะ น้องหงส์ตีกันด้วย เป็นเมืองที่อยู่ทางทางด้านด้านทิศใต้ของแม่น้ำเทมส์เมื่อครู่นี้ได้แจ้งไปแล้วนะคะ เมืองนี้ชื่อเมือง อุ๊ยน้องหงส์น่ารัก ดูน้องหงส์สิ Walton-On-Thames นะคะ เมืองวอลตันเป็นเมืองในประวัติศาสตร์อีกเมืองหนึ่งนะคะ ตั้งแต่สมัยเคลติกนะคะ แล้วก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย ที่บ่งชี้ว่าเมืองนี้นะคะเป็นเมืองเก่าแก่ก่อนที่โรมันจะเข้ามายึดครองนะคะ น้องหงส์อยู่ตัวเดียว เศร้าเลย ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะ เป็นมารีนา ก็เป็น Walton-On-Thames Marina นะคะ เป็นที่จอดเรือยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ บางส่วนก็จอดอยู่ในน้ำ บางส่วนก็เอาขึ้นบนบกนะคะ สำหรับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้สถานที่หรือไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เรือบ่อยๆ ที่เห็นพายเรืออยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นการซ้อมนะคะ แข่งขัน แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนสถานที่ที่เป็นที่เดินปิกนิกเสาร์อาทิตย์นะคะ ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ามี park อยู่ใกล้ๆด้วย ก็ครอบครัวนะคะ ก็มาออกกำลังกายเด็กเล็กมาขี่จักรยาน เพราะเขาจะมีตรงช่วงที่เขาสามารถที่จะพาม้ามามาขี่ม้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นเรือต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นเรือที่ เป็นเรือที่ เป็นเรือที่เขาเช่าก็มีนะคะ เป็นของส่วนตัวก็มี ด้านหลังนี้ก็จะเป็นสวนที่เป็นสวนสัตว์ เป็นสวนเป็น park นะคะต่างๆวันนี้พี่หน่งพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ Walton-On-Thames นะคะ เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งมีแหล่งประวัติศาสตร์มากมายนะคะ มีทั้ง church เก่าแก่นะคะ สะพานนี้นะคะเป็นสะพานใหม่ สะพานเก่าแก่พังทลายไปตามอายุของเขานะคะ สร้างในปี สร้างเมื่อไม่เมื่อไม่นานนี้นะคะ สะพานนี้ จริงๆแล้วในเขตนี้จะมีทั้งหมด สามถึงสี่ สะพานนะคะ แต่ก็มีพังทลายไปบ้าง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำในอดีตนะคะ ก็จะเป็นเรือข้ามฟากเหมือนอย่างบ้านเรานะคะ วันนี้พี่หน่งวันอาทิตย์นะคะ พี่หน่งพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ไปก่อนนะคะ แหมเห็นบ้านริมแม่น้ำแล้วอยากได้สักหลังหนึ่งนะคะ <laughs> สักกี่สิบล้าน ห้าสิบล้านได้ไหม <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ